อ้าว สวัสดีครับ FC ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดเกี่ยวกับตาล ตาลหมักนะครับ หัวตาล เหยื่อปลาหัวตาลครับ สูตรตาลหมัก มีบักตาลมาหนึ่งคันรถครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบักตาลได้ป่ะนี่ เตรียมการคั้นครับตอนนี้ บักตาลหนึ่งคันรถครับ ผู้ที่กำลังนั่งคั้นอยู่ในขณะนี้ก็คือโปนิดครับ เจ้าของร้านเบ็ดย่านแหลมฉบังที่มีชื่อเสียงคนหนึ่ง แล้วก็ปรมาจารย์ในการเฮ็ดตาลหมักเด้อพี่น้อง ด้วยความขะมักเขม้นครับ บ่ได้มาคนเดียวครับ ติดตามมาด้วยน้องไซลา อ้ายผู้คั้นน้องผู้แกะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งสีหน้าหนุ่มน้อยผู้แกะตาล ผู้อ้ายตั้งใจบีบอย่างขะมักเขม้นครับ นี่คือน้องไซลา เงยหน้ามาดูบักหำ ฉีกตาลมือขาวครับ ยิ้มเป้ย หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ บ้านอยู่ทางพาดพุ้นละ เมืองป่าหลาย เอาเร่งมือหำ เร่งมือ เร่งมือ ซ้าหลายบ่ทันอยากทันกินเด้ ฟ้าวนำเวลา เดี๋ยวท่านผู้ชมเพิ่นสิกดหนีซะก่อน โปนิดกับท่านใดครับ เร่งเข้า เร่งเข้าครับ บีบเข้าบาดนี้ เอาหนุ่มกาญจนบุรีเข้ามาซอยครับ น้าเขามาจากกาญจนบุรี ต้องยีแบบนี้ มีตะแกรงออกมาล่อน ที่ขาวๆอยู่ในมือน่ะ คือน้ำกะทินะครับ คุณผู้ชมอย่าคิดเป็นอย่างอื่นไป ใส่แว่นตาปิดจมูกอย่างดีครับ แต่มายีตาลแบบนี้ มาดูผลงานของน้าเขานะครับ ว่าจะออกมาแบบไหน เร่งมือแล้วครับ อ๋อ มีดมดูด้วย มีดมดูด้วย กลิ่นตาลแท้ละน้าเอ้ย นี่แหละผลงานมันอยู่ข้างล่าง ไอ้หนู น้าเขาบอกแบบนี้ ขยี้ต่อไป อย่ารอช้า คนแกะก็แกะ คนยีก็ยี ผลงานอยู่ข้างล่าง ใต้ถังและใต้ถาดครับ เนื้อตาลล้วนๆ โปรนิดบอกข่อยเมื่อยแล้ว หลังจากที่เฮาเฮ็ดออกมาลูกตาลทำลูกตาลยีออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าโหมดของการเอาขึ้นไฟ เร่งมือแน่นิดเร่งมือแน่เร่งมือแน่ ใจเย็นครับทำไปยิ้มไป มาหาน้าเมืองการขมักเขม้น หลังจากนั้นครับเราก็จะเตรียมขึ้นไฟกันแล้วครับ ในขณะนี้ครับเราจะเอาขึ้นไฟแล้วก็กวนนะครับเขาเรียกว่ากวนตาล ไฟอ่อนๆกวนเบาๆไปเรื่อยๆอย่าให้มันติดก้นหม้อเดี๋ยวมันจะเป็นกลิ่นตาลไหม้ แต่เราจะทำไปจนให้เหลือแต่เนื้อตาลนะครับตอนนี้ส่วนผสมอยู่ข้างในนี้ก็จะมี แยม ไม่มีกะทินะครับเป็นกะทิใส่ลงไป แล้วก็กวนไปจนเหลือแต่เนื้อตาลนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาพักไว้ให้เย็นครับ ครับอันนี้คือลูกตาลที่กวนแล้วเด้อที่คั่นออกมาแล้วครับ ที่บีบเอาเนื้อมันออกมาแล้วนะครับแล้วก็มากวนใส่กับ กะทิแล้วก็มีเนยสูตรของผมนะคือเพื่อนๆผู้บอกมาด้วยครับเด้อ นี่แหละกวนแล้วก็ เอาไปเกี่ยวมือว่านนี่ มันเย็นแหละครับ พอมันเย็นเสร็จปุ๊บ ผมก็สิใส่กับแยมโล นี่ครับสูตรหน้าเพิ่นบอกผมมาให้ลองเบิ่ง ว่านี่กินดีบ่เป็นสูตรปลาเก็ต เป็นแยมโลนมไข่ เห็นบ่ครับนี่ เดี๋ยวเอากวนใส่ดีใส่กระมังดีกว่า นี่ นะครับ ถ้าหน้าท่านใดมีสูตรที่ดีๆก็บอกผมด้วยครับเด้อ อันนี้ผมก็เฮ็ด ตามกระเยิ่มที่หมู่เพิ่นบอกมาซื่อๆนี่แหละ โอ้ย ลุยเลยครับ บักตาลครับเมื่อวานแต่มันได้หลายอยู่กับแบ่งเพิ่นไปอันนี้มาเฮ็ดอีก เอาส่วนของเจ้าของเบิ่ง เหยื่อลูกตาลหมัก สูตรนานาแนะนำนะครับบ่ได้หวงสูตรครับอันนี้ แบ่งกันไป นี่นะครับ นี่ก็เป็นแยมจะเอาแยมใส่ นั่งบ่แจบครับเอาคักๆมันก่อน โอ้ แยมโลไข่นะครับ ถ้าสมมุติว่า นาๆท่านใดมีเหยื่อมีการมักเหยื่อ ที่ดีกว่านี้ก็บอกผมนะครับอันนี้สิเฮ็ดไปลองเบิ่งว่ามันได้กินบ่แต่ว่าถ้า นาๆนักตกปลานะครับสนใจอยากจะได้เนื้อบักตาลแบบนี้ แต่เนื้อตาลที่ยีแล้วนะครับเดี๋ยวผมมีแรงที่จะเอามาให้อยู่คือผมเฮ็ดขายอยู่นั่นแหละครับ ขั้นเขาบอกว่านาๆเพิ่นบอกไว้นะครับว่าให้คั่นแยมโลใส่กันกับ ไอ้เนื้อลูกตาลที่ยีแล้วเนี่ยแต่ว่าสูตรนี้มันเอาตาลไปล้วนก่อน เอาตาลไปกวนก่อนนะครับตีให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นโอ้พอป่ะเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่งกันเด้อ อะไรสิหลายอะไรสิหน่อยป่ะนะ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ นี่ครับ คั่นให้เป็นเนื้อเดียวว่าซั่นนะ ขอบคุณน้าที่มาช่วยยีตาลเมื่อวาน ได้แล้วก็แบ่งกันไปนะครับ แล้วก็ ให้สูตรผมมาในการ ผสมนี่แหละแล้วก็การหมัก อันนี้ผมใส่แต่แยมโลอย่างเดียวแต่ผมไม่ได้ใส่โอเมก้า3นะพวกโอเมก้าผมไม่ได้ใส่ ถ้าหากนะท่านไหนมีสูตรเด็ดก็เอาไปทำเองก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยทำสูตรตามที่ พลพรรคลักจำเขามา มันก็อาจจะออกไปไม่สวยเท่าไหร่หรือ กินหรือไม่กินไม่รู้ถ้าหากว่านะท่านใด มีสูตรเด็ดๆก็แนะนำผมได้ หรือถ้าหากว่า อยากสนใจอยากจะได้ลูกตาลเนื้อตาลที่ยีแล้วเอาไปผสมเอง ผมก็จะยีตาลให้นะครับ สั่งลงมาอยู่ใต้โพสต์ผมเนี่ย ผมเอาตาลมาตั้งแต่สระแก้ว ลูกตาลเนี่ยครับไปเก็บไปหาซื้อให้เด็กๆเขาซื้อ จ้างเด็กๆเขาเก็บให้อยู่ที่สระแก้วครับ ก็ให้ค่าขนมเด็กนั่นแหละ นี่ครับทำให้มันเป็นเนื้อเดียวจนปั้นได้ว่างั้นไม่ต้องใส่น้ำ แล้วก็หมักไว้ประมาณสัก2 เดือน มีนะคนหนึ่งคนบุรีรัมย์ เขาบอกผมว่าถ้ามันเกิน2 เดือนไปแล้วนะ ถ้ามันเกิน2 เดือนไปแล้วมันจะมีกลิ่นเปรี้ยว พอถ้ามันกลิ่นเปรี้ยวจัดๆเนี่ยมันจะออกไปทางเหมือนกับ มะขวิดหมักมะขวิดแต่ว่า มะขวิดเนี่ยมันจะกลิ่นแรงกว่า แต่มันออกเปรี้ยวออก ถ้าอยากให้กลิ่นหอมตาลเนี่ย ต้อง2 เดือนพอดีใช้อย่างนั้นนะ หอมดีครับ กลิ่นตาลล้วนๆเลย อยู่ในนี้ก็จะมีกะทิ ใส่ตอนที่เรายีนะเพราะว่าเราไม่ได้ยีน้ำเปล่า เรายีแบบขูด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 เนื้อกับตะแกรงเหล็กแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวนวดลงมา พอหลังจากนั้น ก็เอามา ขึ้นไฟ เคี่ยวอ่อนๆจนน้ำมันลงไปหมดอ่ะเหลือแต่เนื้อตาล มันกลิ่นหอมทิ้งไว้ ให้มันเย็นคืนนึงอ่ะมันเย็น ผมทำเมื่อวานตอนเย็นนะครับแล้วก็เอามา พักไว้ให้มันเย็น เนี่ยฮะเป็นเนื้อเดียวแล้วนี่ เนี่ยเห็นไหมครับ หัวเชื้อทำแบบนี้ใช้ได้เป็นปีนี่ นานาซื้อ ไปแค่ไม่กี่โลซื้อลูกตาลเนื้อตาลที่ยีแล้วกับผมเนี่ยไปไม่กี่โลหรอกครับโล2 โลก็ใช้ได้แล้วลงทุนหลักร้อย แล้วก็มาซื้อแยมโลใส่ เนี่ย เห็นไหมฮะ หรือถ้าน้าจะไปเอา บางน้าบางท่านนะน้าที่ตกปลาบางท่านเขาก็เอาหัวอาหารไก่ใส่ก็มี หัวอาหารไก่ใส่มาหมักแต่ว่า อันนี้ผมขอลองสูตรนี้ก่อนนะเพราะว่าผมจะทำหลายตัว ผมจะทำหลายสูตรขอบคุณนะทุกท่านที่บอกผมมานะครับ เนี่ย หมักไว้3 เดือน 2 เดือนน่ะถ้า3 เดือนมันจะออกเปรี้ยวๆ2 เดือนพอดีมันจะหอมครับ เนี่ย เสร็จแล้วครับ เนี่ย เป็นเนื้อเดียวครับนุ่มมากเลย ก็คือแยมโลมันมาโดนกับไอ้ ลูกตาลที่ เนื้อตาลที่เจียวไว้เมื่อวาน นะฮะ นุ่มมากเลย นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงแล้วก็เอาใส่ในถังไว้ปิดปากไว้ ถ้านะท่านไหนนะครับสนใจอยากจะได้ เนื้อตาลที่ผมยีแล้วจะให้ผมยีแบบใส่น้ำหรือจะให้ผมยีใส่น้ำกะทิ มี2ราคานะครับถ้ายีใส่น้ำกะทิเนี่ยจะโลละ150 บาท ถ้ายีแบบใส่น้ำธรรมดาแล้วบีบเอาน้ำออกเหมือนที่เราทำขนมลูกตาลเนี่ย จะโลละ120 บาทนะครับผมส่งถึงที่เลยเขตชลบุรีศรีราชานะครับ ผมจะเอาตาลมาตั้งแต่สระแก้วครับ แต่ถ้าจะให้ยีแบบถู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 แล้วก็เอาน้ำกะทิใส่ไม่ต้องใส่น้ำนะตัวนั้นกิโลละ150 บาท ถ้าแบบยีใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำออก เหมือนที่เราทำขนมลูกตาลน่ะ ผมจะ ขายอยู่ที่โลละ120 บาทนะครับนะ ถ้าไหนสนใจนะครับก็สั่งผมอยู่ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพราะว่าการหมัก หัวเชื้อลูกตาลเนี่ยมันมีสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าเราขึ้นรูปเหมือนกันก็คือขึ้นรูปด้วย เนื้อตาลนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่ถุงให้ดู พอแล้วครับ เนื้อตาล เนื้อตาลออกมาสักโล2 โลนี่ก็แจ๋วแล้ว